ผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากภูเขา เป็นคนยากคนจนชาวคาเลิง สกลนครนี้มีคนมากเผ่า จึงตั้งชื่อว่าสกลนคร สกลนครเป็นภาษาบาลี มาจากคำว่าสกละนครัง สกละสกลังนั้นแปลว่าทั้งหมด ตรงกับภาษาฝรั่งว่า on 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 A double L เบิร์ดสุอันสุเนล กองกันอ่วงหยวก สัมปปีหุผึกอยู่นี่ นครัง นคร แปลว่าเมือง เมืองที่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ ดีที่สุดชั่วที่สุดมีอยู่นี่ ศาสนาพุทธครูบาอาจารย์ดังๆครับประเทศไทยท่านหลวงปู่มั่นหลวงปู่ผันฝันอาจารย์วันอยู่ที่นี่ ศาสนาคริสต์มิสซังคาทอลิก ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่นี่ ข่าวออกมาดีๆ ข่าวออกมางามๆก็มีบ้าง ข่าวทางลบก็มี <coughs> ออกข่าวไปทั่วโลก กินแมวกินหมาปริญญาเก้กินงูมีหมดที่นี่